ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เรามากันแบบชิลๆแบบไม่คิดอะไรแต่เราดูดิว่าเราเจออะไร สวัสดีครับวันนี้อากาศดีมากนะครับอยู่วันนี้เราจะทะลุกรอบตัวเองนะครับเราจะไปกันที่เขาใหญ่ ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ทางเข้า เดี๋ยวเราต้องไปซื้อบัตรนะครับซื้อตั๋วแล้วก็เราจะขี่ขึ้นไปนะครับชิวๆนะจ๊ะ นะครับไปซื้อตั๋วครับ อากาศโคตรดีเลยฮะเขาบอกวันนี้คนไม่เยอะด้วยนี่ได้ตั๋วมาแล้ว แฟบ มอเตอร์ไซค์30นะครับแล้วก็ค่าคนน่าจะอีก40ก็คือรวมแล้วเป็น70นี่ไงเห็นปะ ปั๊บ เย่ โอเคไปลุยกันครับ โคตรตื่นเต้นไปกันไป คุณครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ วันนี้เรามากันแบบชิลๆแบบไม่คิดอะไรแต่เราดิดูดิว่าเราเจออะไร ฟึบ หมอก พระเจ้า ดูดิ คุณครับ ถึงแล้วฮะ จุดสูงสุดของภาคกลาง มาแบบไม่ได้ตั้งใจเลย ดูดิ เกิดอะไรขึ้น แม่เจ้า ดูไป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  เห็นไหม หมอกโอ้โห นี่ตกใจนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองว่านานๆมีทีนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะมีตลอดหรือเปล่า ดูดิ เป็นการกินไข่เจียวที่บรรยากาศดีที่สุดนะครับ แล้วก็ สดชื่น ผาตรอมใจ นี่คือกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยมานั่งเล่นนะครับนี่ไหว้ศาลด้วย หลวงพ่อ สมเด็จเทียนนะครับ แล้วก็นี่ดูดิ นั่งอยู่ริมเนี่ยริมหน้าผาเนี่ย แล้วหมอกเนี่ยเข้ามาตลอดเลย โคตรสุดยอด โหนี่แบบบอกเลยว่า คุ้มค่ามากนะครับ สุดยอด โอเคครับตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3พอดีเลยตอนแรกกะว่า จะล้อหมุนจากตรงนี้4 โมงกะจะชิลๆพักผ่อนเลย แต่ก็ ที่มันไม่ได้มีเยอะนะครับก็แบ่งคนอื่นบ้าง ไม่เป็นไรตอนนี้เราอยู่ผาตรอมใจใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเลาะลงไปที่ผาเดียวดายนะครับค่อยๆลงไป มีอีกผาหนึ่งแล้วถ้าเกิดมันมีที่แวะกินกาแฟได้แล้วก็ สักหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่เป็นไรกลับบ้านเลย ตอนนี้ก็ อากาศโคตรดีเลยโอเคไปกันครับ ถึงแล้วครับอีกที่หนึ่งฮะ เป็นอันซีนด้วยนะ แต่เราควรจะเก็บหมวกกันน็อกไหมเก็บหมวกกันดีกว่าไป เก็บเรียบร้อยไปครับไป กัน ถึงแล้วครับผาเดียวดายไป ผาเดียวดายนี่นะเขาบอกว่า ธรรมชาติหลากหลายนะครับ ในผาเดียวดายเนี่ยจะมีอยู่3จุดด้วยกันหลักๆนะครับ เขาล่มนะครับจุดแรกนะครับจุดที่2ก็คือ หุบเขาแหลมและสุดท้ายครับคือ ทุ่งงูเหลือม โอ้โห ผมกลัวสุดเลยทุ่งงูเหลือมเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ก็ชอบเจอ จังเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็เป็นธรรมชาตินะที่ เวลาเราไม่ชอบอะไรเราก็จะกลัว พอกลัวเราก็จะสังเกต พอสังเกตเราก็จะเห็น เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ไปครับ กลับบ้านกันทั้งทริปนี้เพิ่งจะมาเห็นหน้ากัน ตอนนี้นี่เองเพราะไม่มีคนเลยนะครับ ขอสูดอากาศสดชื่นด้วยนะครับ แล้วทริปนี้ก็ต้องจบกันเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันทริปหน้านะครับ กับ แฟน no home แฟนไม่อยู่ เราจะไปทำอะไรกันดี ว้าว